ชำระค่างวดงวดสุดท้ายนะคะ มีผ่อนล่าช้าบ้างค่ะ
จะมาชำระที่โชว์รูมก็ได้เหมือนกัน
ใช่ อาจจะมีเบี้ยปรับอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วจะดำเนินการโอนเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตามโตโยต้าเพชรบุรีนะคะ
เซลเนยโตโยต้าเพชรบุรีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ มีสาระดีๆมาฝากนะคะ ก็จะเป็นคำถามที่ลูกค้านะคะ สอบถามกันมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมีหัวข้อมาอธิบายให้กับลูกค้านะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการโอนรถค่ะ
ก็คือจะเป็นการโอนรถในกรณีที่เช่าซื้อรถยนต์นะคะของ
ใช่ค่ะ
ไฟแนนซ์นะคะ
อันนี้ลูกค้าที่สอบถามเข้ามานี่มีคำถามอะไรบ้างคะพี่ตาล
ก็คือเขาก็อยากสอบถามเกี่ยวกับว่าเอองวดสุดท้ายแล้วอะ
ค่ะ
แล้วจะดำเนินการโอนเนี่ยทำยังไงได้บ้างติดต่อแบบไหนอะไรยังไงเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ขั้นตอนนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะลูกค้าก็คือลูกค้าชำระค่างวดงวดสุดท้ายนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะประมาณ30วันค่ะก็จะมีเอกสารนะคะส่งไปให้ลูกค้าอันนี้เขาก็จะส่งไปให้ตามที่อยู่บ้านเลยค่ะพี่ตาล
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ลูกค้าบางรายเนี่ยเขาก็ชำระเรียบร้อยแล้วงวดสุดท้ายแต่เขายังไม่ได้รับชุดโอนเขาก็โทรสอบถามเข้ามาเยอะเลยเอ๊ะแล้วผ่อนหมดแล้วเนี่ยไม่เห็นมีเอกสารส่งกลับมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะบางรายอาจจะยังไม่ได้เอกสารใช่ไหมคะตามกำหนดการที่เมื่อกี้เนยได้แจ้งไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้เนยแนะนำให้ลูกค้าโทรติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของ Finance ได้เลยนะคะเพราะว่าบางรายอะค่ะอาจจะมีติดตรงที่ว่ามีผ่อนล่าช้าบ้างหรือว่าอะไรงี้นะคะอาจจะมีเบี้ยปรับอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้เนยก็แนะนำให้พอเวลาเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรงี้นะคะเราก็ชำระเหมือนชำระค่างวดปกติเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อมาจ่ายที่โชว์รูมได้ไหมคะแบบนี้
ชำระที่โชว์รูมก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
หรือว่าจะชำระค่างวดเหมือนกับที่เราชำระได้ปกติเลยค่ะ
อืม ได้ค่ะ
พอชำระอะไรเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะได้เอกสารตามที่เนยได้แจ้งไปค่ะ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะง่ายๆเลยค่ะไม่เยอะค่ะอันนี้ไม่เยอะก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ2ใบค่ะสำเนาบัตรประชาชนนะคะ2ใบนะคะแล้วก็ลูกค้าก็ต้องมีการถ่ายนะคะป้ายวงกลมนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอันนี้ป้ายวงกลมนะคะพี่ตาลค่ะ
ค่ะ
อันนี้ป้ายวงกลมก็ห้ามขาดนะคะพี่ตาลเพราะว่าถ้าขาดเราจะดำเนินการไม่ได้นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนที่ใกล้ขาดหรือว่าอะไรยังไงก็แนะนำให้ไป
อืม อืม <clears throat>
ดำเนินการต่อให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็ลูกค้าก็ถ่ายเอกสารนะคะแล้วก็แนบมาด้วยนะคะ1ชุดค่ะ ค่ะและนอกจากเอกสารนะคะก็จะมีเสียค่าดำเนินการนะคะ1,500 บาท ค่ะพี่ตาล
ก็ ต้องโอนไปใช่ไหมคะให้ไฟแนนซ์แล้วก็หรือจะมาชำระที่โชว์รูมก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สมมุติเราเตรียมเอกสารเรียบร้อยเนี่ยเราดำเนินการเรียบร้อยเนี่ยอีกประมาณสักกี่วันคะเราถึงจะได้เล่มทะเบียนอะค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราส่งเอกสารไปให้ตาม ไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็ประมาณ45วันค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะเล่มทะเบียนเนี่ยค่ะส่งมาให้ลูกค้าที่บ้านนะคะในลูกค้าก็ภูมิใจได้เลยค่ะเราผ่อนรถเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วดีใจด้วยนะคะก็ ถ้าลูกค้าได้เล่มนี้ก็คือถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะอยากจะได้ข้อมูลที่อาจจะละเอียดกว่านี้หรือว่าสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมนะคะอันนี้เราก็จะมีเบอร์ให้ค่ะก็จะมีเป็นเบอร์ของสำนักงานใหญ่ของ Toyota Leasing นะคะจะเป็นเบอร์ 026605555 นะคะหรือว่าจะโทรมาที่เราก็ได้ค่ะ Toyota เพชรบุรีนะคะ ค่ะ
สำนักงานใหญ่นะคะ 032-708-999 นะคะ
บอกแขมนะคะก็ 032-421-888 ค่ะ
หรือว่าจะติดต่อทางเพจของโตโยต้าเพชรบุรีได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำและให้บริการอยู่นะคะ
ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะให้เรามาตอบคำถามอธิบายตรงไหนนะคะคอมเมนต์หรือว่าสอบถามมาได้เลยนะคะยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราก็จะมีสาระดีๆนะคะเอามาฝากลูกค้าอีกนะคะ
ค่ะ
ฝากลูกค้าติดตามเราคลิปหน้าด้วยนะคะลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามเรื่องอะไรนะคะเราก็
จะมาตอบคำถามให้อีกนะคะ
จะ ใช่ค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ